ทุกคนเดี๋ยวเราก็ จะเดินทางไป ทางถ้ำอนุวงศ์เนอะแล้วก็ไป วังน้ำเขียวนะครับ เป็นเส้นทางเดียวกันนะครับ ก็ อยากจะไปดูเหมือนกันว่าจะ สวยเหมือนที่คนเขาเคยมาเคยรีวิวไหม แต่น่าจะพัฒนาหรือว่าเจริญขึ้นไปมากจากเมื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูของจริงดีกว่าว่า ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าโรงแรมนะ โรงแรมนิวซีแลนด์นะครับ ก็ไปจากเชียงนี้ไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณ 10 กิโลได้ครับ จากโรงแรมนิวซีแลนด์นะครับ ตรง เมืองไชยสมบูรณ์นะ โอเคครับ เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าครับ ก็ออกจากโรงแรมนิวซีแลนด์ก็เลี้ยวขวาออกมาได้เลยนะครับ ขับตรงไปสักครู่นะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ทางนี้ก็ จะเส้นเป็นที่ผ่านน่าจะเป็นส่วนของราชการนะครับ เพราะเห็นกำลังแบบ มีการก่อสร้างอาคารใหม่ๆตึกใหญ่ๆนะครับ ก็เมืองไชยสมบูรณ์เนี่ยเป็น หนึ่งใน 17 แขวงของประเทศลาวนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเขานะ ก็ จะทำให้มีอากาศค่อนข้างเย็น ตลอดปีนะครับ คนที่อยู่ในพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็น ชาวม้งซะส่วนใหญ่นะครับ และพื้นที่เนี่ยมีประมาณ 8,000 ตารางกิโลเมตรนะครับ ในเมือง ไชยสมบูรณ์เนี่ยนะครับ ประชากรประมาณ 102,000 คนนะครับ เมืองนี้เพิ่งก่อตั้งประมาณ เดือนธันวาปี 2556 นะครับ ก็เพิ่งแต่งตั้งเมืองมาไม่นานนะครับ ทางซ้ายนี่จะเป็นที่ทางส่วนของราชการนะครับ ที่เราเพิ่งผ่านมา วิวข้างทางก็มีแต่เขาครับ สวยไปหมดเลยครับ ทุกคนทางที่ไป วังน้ำเขียวเนี่ยมัน เข้าใจแล้วว่าทำไมมันสวยว่ามันเป็นภูเขานะครับแล้วตอนนี้เวลา บ่ายโมงนะดูเขาดูทางข้างหน้า เป็นภูเขามีหมอกข้างบนยังอยู่ยัง เต็มเลยครับมัน เลยสวยนะ ที่ผมเข้าใจนะครับ แต่ทางก็ยังมีหลุมอยู่นะครับไม่ถึงจะลาดยางก็จริงอะ ไม่แน่ใจว่าที่เราไปเนี่ยเป็นถนนข้างบนขึ้นไปบนเขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าในกล้องมันจะเห็นไหม วิ่งเรื่อยขึ้นไปบนเขานะครับ ขนาดบ่ายโมงมันยังมีหมอก วิวแบบนี้ก็มันถึงได้สวย
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย
มันเปิดใช่ไหม โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะแวะถ้ำ
อีก500 เมตร
อนุวงศ์ก่อนนะครับก่อนไปน้องเขียว
จุดหมายของคุณ
ตรงนี้เหมือน สร้างเป็น คันส่งน้ำสองฝั่งนะ เราก็เลาะตั้งแต่ ริมน้ำมาก็ได้แต่ผมเมื่อกี้ผมวิ่งถนนลาดยางมานะ เข้ามาเที่ยวเข้ามา ดูกันได้นะครับ มองไปทางไหนก็มีแต่เขา โอเค เราถึงลานจอดรถแล้ว นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาเดินดู รอบๆ รูปปั้นจำลองนะครับ ด้านรอบๆนี้ น่าจะเป็น ชนเผ่าต่างๆที่ อาศัยอยู่ เขตไชยสมบูรณ์นะครับ อันนี้ชาวลาว อันนั้นน่าจะอ่านว่าชาวม้ง แล้วก็ ชาวอะไรนะ ทิมมุเหรอ <laughs> ก็มารวมๆกันครับ อยู่เมืองไชยสมบูรณ์ อันนี้ก็เป็น รูปปั้น Chao Anouvong นะครับ อยู่หน้าถ้ำเนาะ ตอนนี้ก็เป็นบริเวณหน้าถ้ำนะครับ เมื่อก่อนเขาบอกว่า Chao Anouvong เข้าไปหลบภัยอยู่ในถ้ำนี้นะครับ เขาก็เลย สร้างเหมือน อนุสรณ์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูหน่อยครับว่ามีอะไรบ้าง เดินเข้ามาในถ้ำรู้สึก เย็นๆนะครับแล้วพื้นมันเหมือนน้ำเปียกแล้ว แต่ผมจะไม่เข้าไปลึกนะ เข้ามาแค่นิดเดียวพอว่า มีอะไร ข้างในมืดมากนะครับแต่เขาก็ มีไฟนะแต่ผมคงไม่เข้าไปแล้วแหละว่ามัน พื้นน้ำมันเปียก แล้วก็ คนไม่ได้เข้าไปเยอะนะไม่กล้าเข้าไป <laughs> ดูแค่คร่าวๆพอเขาก็ส่วนใหญ่เขาก็มากันประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางไป วังน้ำเขียวต่อนะครับ ก็ไม่ไกลจากตรงนี้นะครับ ประมาณ 2-3 กิโลได้ครับ เนี่ยครับถนน มันเป็นอย่างนี้แหละ ใครมาเที่ยว ลาวเอารถกระบะมาดีกว่านะครับ สะพานที่เราข้ามไปมันเป็นสะพานไม้นะ มันก็ ดูมีไม้หักๆพังๆเหมือนกันนะครับเนี่ย ไปได้ใช่ไหมเนี่ย แต่ก็คงไปได้แล้วเพราะคันเมื่อกี้เข้ามาได้ผมก็ไปได้ เดี๋ยวผมจะหลบให้รถเข้าไปก่อนนะ ขับขึ้นเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ มัน เขามันเยอะจริงๆล้อมไปหมดเลย น่าจะใกล้ถึงแล้วนะทุกคน ดูข้างหน้าครับมัน สวยนะ นี่ตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับ ภูเขามันยังเขียวแล้วก็มีหมอกอยู่ครับ ว่าเริ่มเลยภูเขาเนี่ย อ๋อใช่แล้วถึงแล้วจริงๆแหละ ข้างหน้าเรานี่เอง ขวามือ
อีก200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ถึงแล้วครับวังน้ำเขียว ถึงแล้วครับ วังน้ำเขียว บรรยากาศดีเหมือนกันนะครับ ริมน้ำมี ที่นั่งทานอาหารนะครับ แต่เหมือนน้ำป่ามันมาหรือเปล่าเขาทำใหม่ หินก้อนใหญ่ๆเต็มเลย ตรงนี้เขาว่ามากางเต็นท์ได้นะในกระต๊อบนะ แต่ผมไม่ได้นอนนี่นะ ผมมาเที่ยวเฉยๆ เลยมาจากถ้ำอนุวงศ์ไม่ไกลครับ ไม่เกิน 2-3 กิโลครับนิดเดียวเอง มาทางเดียวกันเลยครับ เดี๋ยวไปดูตรงอื่นต่อครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆของ ที่พักนะครับ ที่ทานอาหารนะครับ ก็คนก็มาพักทานอาหารเยอะอยู่นะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่าเขาขายอะไรบ้าง ที่ผมเห็นก็จะมี ของย่างครับขนมขบเคี้ยว เครื่องดื่มนะครับ แล้วก็พวกอาหารตามสั่งก็มีนะครับ ของย่างของปิ้งของทอดอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ลงไปในที่พักนะครับ ก็ เขาก็ไม่ได้คิดเงินครับ เพราะว่าไปซื้ออาหารเขามาทาน เครื่องดื่มเขามาทาน ก็นั่งอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ เย็นๆดีครับ นั่งหลบฝนอยู่ครับสักพักใหญ่ นั่งจนเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วมันก็ค่อยออกมาหลังฝนตกครับ มันก็ จะสดชื่นสดชื่นนะครับ บรรยากาศก็จะดีครับไปอีก ได้เห็นได้แล้วว่าภูเขามันจะ
โอ้
สูงและสวยกว่าเดิมอีกครับถ้าฝนตกนะ
สวยมาก
ส่วนตัวผมก็ชอบเที่ยวปลายฝนต้นหนาวนะครับ มันก็ สดชื่นดีครับ มี ฝนหลงๆมาบาง ครั้งนะครับ มันก็ทำให้บรรยากาศดู เย็นเขียว ต้นไม้เขียวสดชื่น วันนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับไปที่โรงแรมนะครับ ไปที่พักนะครับ
นั่งรอฝั่งนู้นไหม
โอเคฮะ ตอนนี้ผม ขับมาตรงอยู่เหมือนคันเขื่อนนะ ทางส่งน้ำนะครับ ก็เมื่อกี้ผมไปวังน้ำเขียวนะ ก็สวยดีครับ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มเจริญมากขึ้นนะ มันก็อาจเมื่อก่อนจะเป็นแบบธรรมชาติมากมากๆก็อาจจะหายบ้าง แต่ว่า ก็ยังสวยอยู่ครับ ก็ไปนั่งกินข้าว นั่งชมวิวได้นะครับ วิวลำธารวิวอะไรอย่างนี้แหละครับ ข้างในเขาจะขายพวก ก็มีเบียร์ขายนะ พวกปลาทอดหรืออะไร ผมก็เลย ไม่ค่อยได้กินอะไรเท่าไหร่เขาไปนั่งชมวิวนะ ก็สวยอยู่ครับ แล้วก็สามารถกางเต็นท์ได้นะ ก็เขาก็ให้กางได้นะครับ ก็ไปกางในกระท่อมก็ได้ เขาก็ จ่ายเงินให้เขาไม่แพงนะครับ ก็น่าไปเที่ยวอยู่ ถ้าใครมาชัยสมบูรณ์นะ ก็เลยมาถ้ำอนุวงศ์นะ แล้วก็วังน้ำเขียวนะครับ ตรงนี้ก็ทางไปนะก็เห็นเขามันจะเป็นอย่างนี้หมดเลย เขาแล้วก็มีหมอกนะ นี่ประมาณ บ่าย 3นะครับ อากาศดีครับประมาณ 22 องศาเอง ข้างหน้าที่ผมชี้นั่นก็เป็นร้านอาหารก็ติดริมธารเหมือนกันนะครับ ก็ไปนั่งเล่นกันได้ครับ เดี๋ยว EP นี้ก็ จบไปแค่นี้ครับ